สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรของมาเชเต้ตำนานนะครับ ก็คลิปนี้จะพามาดูวิธีการอ่า เซต เจ้าคาบูเอ็น pro เนี่ยครับ มีหลายคนทักมาถามนะครับว่า เขาได้ทำการอ่า เปลี่ยนคาบูเอ็น pro ใส่พวกโซนิกพวกอะไรเนี่ยครับเขาบอกว่า มัน จะมีสะดุดมั่ง เวลา เครื่องเย็นเนี่ย มันก็เดินเบาดีครับ แต่พอเครื่องร้อนก็ มีรวนมั่งนะครับ มีรอบสูงรอบต่ำมีดับไปก็มีนะครับ ก็ไม่รู้ครับ ผมก็เคยเจอปัญหานะครับ ก็คือให้เราแก้ปัญหาเลยครับเนี่ย เข็มมาดูเข็มของมันครับ ถ้าเข็มลูกชักของอ่าไอ้เจ้า โปรอาร์มครับ จริงๆจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่มีล็อก แต่นี้มันทำเป็นแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง อ่าถ้าเป็นของเทียมเนี่ยครับ ก็คือจะทำเป็นล็อกปรับเข็มได้ เนี่ยครับ บางทีเนี่ย ถ้าเราใช้ล็อกกลางเนี่ย บางทีมันสะดุดก็มีนะครับ ให้เราปรับล็อกไล่ปรับล็อกขึ้นลงได้นะครับ อ่าตามเหมาะสมนะครับ ให้ยกเข็มขึ้น ไล่ไล่ไล่เอานะครับ อันนี้ผมก็เคยไล่นะครับ ก็คือผ่านครับ อ่า ก็พอได้ครับผมใส่ ซี บี อาร์ ผมก็ แต่จะกินน้ำมันอยู่ช่วงหนึ่งครับ จะมีช่วงที่มันแวบเข้ามา พอแวบมันลดลงมาเยอะ มีช่วง จะไปปลายนะครับ ช่วง กลาง ปลายๆนะครับ จะเป็นช่วงที่มันกินน้ำมันนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่มีเข็มอยู่เนี้ย ให้เราไล่เอาแหวนเล็กๆเนี่ยครับ หนุนเลย หนุนเข้ามานี่เนี่ย ยกยกขึ้นมาสักนิดนึง ไล่ไล่ทีละนิดครับ แต่ถ้าจะให้จมจริงนะ ก็คือเป็นผมเนี่ยจะใช้พวก ของ เค อาร์ นะครับ นี่ครับ ดูเข็มมันนับต่างกันครับ ที่ผมจับมาใช้อยู่กับ ซี บี อาร์ ผมนะครับ เนี่ยเป็นเข็ม ของ เค อาร์ ครับ อันนี้คือรอยผมบัดกรีนะครับ ตะกั่ว เพราะว่าความหนามันไม่เท่ากับ รูนี้นะครับ ถ้าความหนามันไม่เท่ามันก็คอนได้ครับ เวลา มันดูดแรงๆอ่ะ เข็มมันคอนได้ ผมก็เลย บัดกรีให้มันหนาขึ้นแล้วก็แต่งครับ นะครับ แก้ปัญหามัน อันนี้คือ ผมก็ทำการหนุนนะครับ เพราะว่า ผมเคยเอาไปทดสอบแล้วก็คือ ถ้าเรายก อ่าล่องเข็มลงมาต่ำสุดนะของไอ้ เค อาร์ เนี่ย มันจะ เท่ากับครึ่งหนึ่งของไอ้เข็มตัวเนี้ย พอรอบเร่งขึ้นไปปลายเนี่ย มันจะขาดน้ำมันเพราะว่า ไม่ใช่ปลายครับ ช่วงช่วงกลางๆนะครับ จะขาดน้ำมันเพราะว่า เนี่ย เข็มมันจะค่อย slope slope ลงไปนะครับ มันจะความหนา slope ลงไป แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันจะแบบ ความหนามันจะแบบ slope วูบเลย วูบลงไปเลย มันช่วงนี้ก็ก็จะมานิ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้นิ่ง แต่ของไอ้เจ้า เค อาร์ เนี่ย ก็คือ มันจะค่อยๆ slope ลงไปเลยครับ เออ ก็คือแบบ พอเรายก ลูกชักเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เวลาเรา บิดคันเร่งขึ้น แล้วยกลูกชัก เนี่ยมันจะ มันจะค่อยๆขึ้นมาปื๊บแล้วช่วงระยะที่ว่าเข็มมันจะ slope ลงมาพอดีครับนะครับ นี่ครับ ผมจะใช้ตัวเนี้ยครับ ก็ผ่านนะครับ ใช้ได้ครับ นี่ครับ ช่วงที่มันจะ เข็มมันวิ่งขึ้นมาเนี่ย แล้วทำให้มีรูในการน้ำมันวิ่งขึ้นมาได้เยอะจะพอดีครับ อ่า ตัวนี้ครับ แก้ปัญหาตอบโจทย์ได้ดีเลยครับ เพราะว่า มีหลายคนทักมาถามนะครับ เขาทำใส่โซนิกเนี่ย ถามว่าโอ้มัน ไล่ก็ไม่จบครับ ผมก็เคยไล่ครับ ไม่จบ เพราะว่าก็เคยเป็นครับ เริ่มแรกผมก็ ที่ผมหายก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็หาย ผมมาไล่เข็มล็อกกลาง อ่า แล้วผมไม่ต้องหนุนอะไรครับ คือได้ครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ได้ ตัวเนี้ย แต่ผมก็ยังไม่ไล่หนุนนะครับ ต้องลองไล่หนุนดู แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยจบแน่นอนครับ ชัวร์เลย เพราะว่า เข็มมันจะค่อยๆ slope ลงมา แต่เราต้องหนุนนะครับ เพราะว่า เราก็เอาเข็ม ล็อกลงมาต่ำสุดแล้ว นี่คือผมตัดออก ตัดหัวออกเพราะว่าเวลาผมใส่เข้าไปแล้วมัน จะใส่ตัวนี้ไม่ได้ ครอบตัวเนี้ย ปิดแล้วมันจะติดติดเยอะ ผมเลยตัดออก นี่ครับ ก็ตอบปัญหาของเนี่ยครับ ลูกค้า คุณผู้ชมครับ ถามผมมาบ่อยนะครับ ผมก็เห็นอยู่แล้วก็ หลายคนก็ถามครับ แล้วก็มา ทำคลิปให้ดูครับเนี่ยครับ จบแน่นอนครับ ทีเดียวจบเลย คือ ลองซื้อชุดซ่อมคาบูของ เค อาร์ นะครับ เค อาร์ K เหลี่ยมพวกนี้ครับได้หมด มาเลยครับ แล้วก็ มาไล่ครับ ส่วนไอ้ไอ้เนี่ยก็บัดจีครับเนี่ย บัดจีมันหนาขึ้นเพราะว่ามันมันมันเรียวบาง ทำให้เวลาเราใส่เนี่ยไปเนี่ยแล้วมันคอนได้ เนี่ยมันคอนได้เยอะ นะครับ อันนี้ก็คือต้องเดี๋ยวผมว่าจะทำใหม่อยู่ มันคอนเยอะ พอคอนเยอะรอบสูงเวลามันดูดเนี่ยเข็มมันวิ่งได้นะครับ แต่ถ้าเราบัดจีให้มันพอดี พอดีกับรูบูทตัวเนี้ย เนี่ยมันจะไม่มีการสั่นหรือดิ้นได้นะครับ ก็คลิปนี้มาตอบโจทย์แค่นี้แหละครับ ก็เช็ควิธีการไล่กันใหม่ดีๆครับ เพราะว่า ก็มีหลายคนทำก็ไม่จบครับ คือไล่ไม่จบ ยังไงก็ไม่จบ แต่ถ้าลองเอา เข็ม เค อาร์ ลองมาไล่ดูครับ จบแน่นอนครับ ส่วนไอ้พวก นมหนูน้ำมันอากาศพวกเนี้ย ผมก็จะไล่เบอร์เดิมครับ เบอร์เดิมมาตรฐานที่ว่า ติดรถมาเลย อย่างโซนิกก็ร้อยสิบ อากาศ สี่สิบอะไรเงี้ย แล้วก็ไล่เลยบางทีเราก็เอาอากาศสี่สิบสองก็ได้ครับ สี่สิบ สี่สอง สามแปด ไล่ไปเลยครับ ส่วนไอ้ ซี บี อาร์ นี่ก็เป็นร้อยสิบห้าครับ ร้อยสิบห้า อากาศก็สี่สิบ สี่สอง ไล่ไปเงี้ยครับ แล้วก็ มาไล่ไล่เข็มเอา ไล่ยกเข็ม ยกเข็มแล้วก็ลองขี่ดูลองหาดูครับ บิดหาช่วงมันสะดุดสะดุดเนี่ยครับ แต่มันก็ต้องทำหลายรอบมัน กว่าจะลงตัวได้มันก็นานกันนะครับ อ่า ก็ลองไล่ดูครับ ก็คลิปนี้นำสาระดีๆมาแนะนำกันนะครับ เพื่อเป็นความรู้ใหม่ๆให้กับ คนที่กำลังงมอยู่นะครับ งมหา ว่าสาเหตุมันยังไงกันแน่นะครับ ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ